วันนี้เรา
ผมอาจจะมีเสียงแทรกๆหน่อยนะครับพอดีเดินทางอยู่
อ๋อได้เลยได้เลยพี่การค่ะเอาล่ะมาดูภาพรวมเซตกันดีกว่าพรุ่งนี้จะยังไงต่อคะปิดไปแบบนี้14จุด
ครับผมเดี๋ยวขอสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับพอดีเดินทางก็ตัวเซ็ตเนี่ยเรายังมองที่11660อยู่นะครับก็คงยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ
ค่ะ ได้เลยจ้ะ ค่ะ อ่า
ภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าตัวโอไมครอนเนี่ย
ค่ะ อืม
คือ ความรุนแรงเนี่ยไม่น่าจะรุนแรงนะครับแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มมี
ค่ะ ฮัลโหล
ตัวสหรัฐเนี่ยเริ่มมีเอายา
ค่ะ
ตัวยาเม็ดนะฮะแล้วก็ตัวส่วนของวัคซีนเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับก็น่าสถานการณ์น่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็มองว่าตลาดหุ้นบ้านเราก็น่าจะ
ค่ะ
ค่อยๆดีขึ้นนะครับ
ได้ได้ค่ะแล้วก็โซนิกโซนิกตามต่อไหมคะโซนิก
โซ นิกพอแล้วล่ะฮะผมว่าตรงนี้ก็
พอแล้วนะ
พอก่อนครับนะครับแค่ถือแล้วกันนะครับถ้าไม่หลุดประมาณสัก
ค่ะ
4.50 บาทอะไรเงี้ยก็ถือได้นะครับแต่ว่าใครที่จะเข้าใหม่เนี่ยคงต้องรอรอบหน้าแล้วนะครับ
ค่ะได้ได้ได้ค่ะพี่เห็นทราบมาว่าพี่ก็จะกำลังเดินทางอยู่เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะพี่การ์ด
โอเคพอดีมันมีตัวข้อมูล IVL มาให้ไม่รู้น้องฟ้าขึ้นมาให้หรือยังพอดี
อ๋อ เอาเหรอคะเดี๋ยวสักครู่นะ
เมื่อเช้านี้ติดเอาไว้อยู่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
สักครู่เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะพี่การ์ด
โอเคนะครับไม่รู้ขึ้นภาพเป็นอะไรครับ
ค่ะ ขึ้นเป็นภาพกราฟค่ะภาพงบ
ภาพงบ โอเค งบ
ค่ะ
เป็น3ภาพใช่ไหมครับ
เป็นภาพกราฟงบอะค่ะพี่แล้วก็จะมีตัวของไตรมาสหนึ่งไตรมาสสอง
โอเคง่ายๆเลยนะ โอเคง่ายๆเลยนะครับก็คือไอ้งบไตรมาสเนี่ยผมมีลูกศรชี้ไว้ให้แล้วนะครับลองสังเกตดูนะครับตัวไตรมาส2ของปี18เนี่ยกำไรจะดีมากเลย
จ้ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ตัวลูกศรสีเหลืองที่ชี้ไว้ให้เห็นไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ในภาพเนี่ย ในภาพที่เป็นตัวกราฟเนี่ยลองสังเกตดูในส่วนของที่เป็น กราฟแท่งเทียนสีเหลืองเห็นไหมฮะ
ครับแจ้งเพียงสีเหลือง
ผมก็มีตัว
มาแล้วค่ะ
กรอบสีแดงเอาไว้ให้อยู่แล้ว
ค่ะ เห็นแล้ว
ลองสังเกตดูนะครับตัวนั้นน่ะ spread เพชรเนี่ยมันค่อนข้าง peak
ค่ะ
สองภาพเนี่ยมันจะมีฝั่งของตะวันออกกับตะวันตกนะครับ ตะวันตกจะเป็นตะวันตกจะเป็น
อืม
US นะตะวันออกจะเป็นของจีน นะครับลองสังเกตดูนะครับกำไร
ค่ะ
IVL เนี่ย peak ตอนช่วงประมาณQ2 Q3 ปี 18 นะครับ spread เนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วนั้นคุณลองดูนะครับณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
spread ตัวเพชรของ IVL เนี่ย เกือบจะขึ้นไป เท่าของปี 2018 แล้วเห็นไหมเอ่ย
อ๋อค่ะพี่กัส
นะครับ อันเนี้ยผมก็เลยมองว่าเมื่อเช้าเนี่ยเลย เอา IVL มาแนะนำนะครับเพราะว่าเรามองเห็นแล้วว่าตัว
อืม
spread เนี่ยมันค่อนข้างดีมาก นะครับแล้วแนวโน้มของกำไร
ค่ะ
Q4 ถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาดหรืออะไรเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยเลยเอามาเป็นหุ้นแนะนำของเราในวันนี้นะครับอันนี้
อืม
พอดีช่วงเช้าเราไม่มีภาพมาให้ดู
อ๋อ
รู้สึกติดค้าง ว่าแบบเฮ้ยมันนั้นคุณไม่เห็นภาพแล้วแบบ
<laughs> น่ารักอ่ะเอาภาพมาให้ดูตอนเย็นด้วย
มัน เนี่ยเอาภาพมาให้ดูเลยนะครับมันมีทั้งงบ
ดีเลยค่ะ
ที่ Q2 Q3 ปี 18จะพีคมากเห็นไหมฮะประมาณ 8,000 กับหมื่นล้าน
ค่ะ
ไม่รู้นักทุนเห็นหรือเปล่าเนาะ
ค่ะค่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วก็ spread Q2 Q3 ของปี 18เนี่ยสูงมากแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะไอ้ตรงกราฟสีเหลืองอีกกราฟหนึ่งนะคะอืมอืม
ใช่ ที่เป็นกรอบสีแดงที่ผมตีไว้ให้
ค่ะ
แล้วนักทุนลองเทียบดูกับณปัจจุบันเนี่ย
อืม
spread ของฝั่งตะวันตกที่เป็นฝั่งสหรัฐเนี่ยมันสูงกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าของจีนเนี่ยกำลังไต่ระดับขึ้นมาแล้วเพราะนั้นเราเลยมองว่ากำไร
ค่ะ อืม
Q4 นะน่าจะออกมาดีมากๆนะครับก็เลยเป็นหุ้นแนะนำนะครับยังยืนยันนะครับว่าแนะนำซื้อนะฮะตัวนี้แนะนำถือใช่นะครับแต่ว่าอาจจะแบบ
แนะนำซื้อ ซื้อถือค่ะ
ไม่เร็วอาจจะค่อยๆมาอะไรเงี้ยนะครับพื้นฐานให้ไว้ที่60นะครับส่วนแนวต้านเนี่ย44นะครับแล้วก็46บาทนะครับ
44วันนี้ราคาปิดไปที่43บาทแหละพี่กัต
ใช่ใช่อันนี้คืออยากให้นักลงทุนได้เห็นภาพจะได้รู้ว่าอ๋อที่ผมมาแนะนำเพราะอะไรนะครับคล้ายๆกับตัวโซนิกนะฮะที่แบบเอามาเราก็จะมี
ติดบวกด้วย <laughs> ค่ะ
story ประกอบให้ดู
สตอรี่ประกอบโอ้
นะครับ ใช่ใช่ครับลองพิจารณาดูนะครับ
ขอบคุณมาก ค่ะ หายคาใจแล้วนะคะว่าเช้าติดค้างภาพกัน่ไว้ไง
ใช ใช่ครับใช่ครับ
นี้เราก็รู้ที่มาที่ไปแล้วล่ะของ IVL พี่กั่ตนะคะ
ใช
จะได้ตามกันถูก
ครับผม <laughs>
ได้ ได้เลยพี่กัตค่ะเดินทางด้วยความปลอดภัยนะพี่กัต
ครับนี่ต้องทำการบ้านนะรายการนี้ไม่ใช่มาออกแบบโอ้โห
ค่ะ เห็นไหมล่ะ
นะมาออกเราต้องรู้เราเดินทางเราต้องทำกราฟิกรอไว้แล้วนะครับเราก็มาออกรายิการ
ดูด
ให้ข้อมูลกับนักลงทุน
ทุ่มทุนขนาดไหนกดไลค์ให้พี่กัตหน่อยสิคะพี่ๆนักทุนค่ะ
ไม่ได้ทุ่มทุนแต่รู้ว่า รายการเนี้ยนักลงทุนเยอะนักลงทุนรายย่อยเยอะ เราอยากให้ข้อมูลที่แบบ
ค่ะ
คุณได้มีข้อมูลจะได้ลงทุนด้วยความมั่นใจอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ด้วยความหวังดี
น่ารักที่สุดเลยขอบคุณพี่กัตแทนพี่ๆนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันขอบคุณมากๆเลยสวัสัดีค่ะอ้าวโหเห็นไหมคะขณะเดินทางก็ยังมีข้อมูลนะคะมาฝากให้กับพี่ๆนักลงทุนทุกท่านด้วยในการแนะนำหุ้นนะคะว่าแนะนำหุ้นตัวนี้เพราะอะไรมีที่มาที่ไป
โอเค โอเค ได้ครับผมสวัสดีคร บ